ระหว่างรอผมแจ้งท่านผู้ชมเมื่อวานเขามีการปรับเปลี่ยน คือวันเสาร์วันอาทิตย์ใช่ไหม
อ๋อค่ะ
วันอาทิตย์นี้ยี่สิบสองกันยายนเนี่ยท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าเป็นวัน Car Free Day
ค่ะ
Car Free Day โลกเลย
อืม
World Car Free Day เป็นวันที่องค์กรในประเทศต่างๆทั่วโลกรณรงค์ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล หันมาใช้รถขนส่งสาธารณะ หรือปั่นจักรยานหรือเดิน ซึ่ง เพื่อที่จะลดปริมาณรถยนต์บนท้องถนน ผลพลอยได้ก็คือลดการใช้น้ำมันลดมลภาวะทางอากาศทางเสียงและอุบัติเหตุ ประเทศไทยก็ร่วมในกิจกรรมนี้
ค่ะ
ปีนี้กทมจัด บรรทัดทอง
ใช่ค่ะ
Car Free Day สองพันยี่สิบสี่ กระตุ้นให้ผู้คนหันมาใช้การเดินขี่จักรยาน
ขี่จักรยานหรือใช้บริการรถสาธารณะแทนการขับรถภายใต้แนวคิด Bangkok Car Free สองพันยี่สิบสี่ Connecting for Life ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยายน
เมื่อวานนี้เบื้องต้นเขาจะมีการปิดถนนบรรทัดทองแต่ล่าสุดไม่ได้ปิดแล้ว
ไม่ปิด เป็นการแค่เพิ่มพื้นที่ถนนคนเดิน แล้วก็จัดการจราจร ลดขนาดถนนเหลือแค่หนึ่งช่องจราจรค่ะ
เริ่มสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนทั้งเสาร์อาทิตย์เลย
ดังนั้น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เสาร์อาทิตย์นี้โปรดหลีกเลี่ยงการใช้รถนะคะ ในการจะสัญจรที่บรรทัดทองค่ะ
รถที่สามารถจะเข้าไปใช้ได้เนี่ยเลนที่เปิดเนี่ยวิ่งบนบรรทัดทองได้จากอุทยานร้อยปีจุฬาไปสเตเดียมวันสเตเดียมวัน ส่วนรถจากสเตเดียมวันไปอุทยานร้อยปีใช้เส้นซอยจุฬาห้า อ่าเพื่ออะไร
เพื่อให้คนเดินเนี่ยได้ซึมซับบรรยากาศถนนคนเดินค่ะ
อืม
แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่นให้ผู้คนมาจับจ่ายใช้สอยกับร้านค้าต่างๆ ที่อยู่บนถนนบรรทัดทอง มีการแสดงดนตรีเปิดหมวก เขามีเสื่อ ขออภัยจามสักนิด
อ่าเออ
มีที่นั่งชมดนตรี มีกิจกรรมระบายสีชอล์กบนถนนอย่างเงี้ยค่ะเปิดโอกาสให้คนที่เดินถนนร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำถนนคนเดิน
อืม อืมกิจกรรมนี้เป็นแนวคิดที่หลายเมืองใหญ่ทั่วโลกพัฒนาก็คือการลดเลนรถยนต์เพิ่มทางเท้า Street Diet
อ่า เพื่อให้คนเดินได้ง่ายขึ้นค่ะ
รวมทั้งทำถนนคนเดินหรือกำหนดช่วงเวลาปิดถนนเป็น Walking Street แบบสยามสแควร์ เป็นการทดลองแนวทางใหม่เพื่อจะนำไปสู่ Car Free Day ในอนาคตที่ยั่งยืน ท่านที่สนใจจะไปเสาร์อาทิตย์นี้สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนให้เดินทางด้วยรถไฟฟ้า
เอ็ม อาร์ ที รวมไปถึงเนี่ยคือทั้ง
บีเอ็ม
ค่ะ
อ่า
เขาก็จะยกเว้นค่าโดยสารให้กับคนที่เอาจักรยานพับได้ขึ้นไปใช้บริการด้วยนะคะ
อ๋อที่ เอ็ม อาร์ ที ทั้งสายสีน้ำเงินกับสายสีม่วงวันอาทิตย์นี้
อ่า ค่ะ
ตลอดระยะเวลาให้บริการ
คุณผู้ชมถ้ามีจักรยานแบบพับได้ก็ไปติดต่อขอรับคูปองเดินทางฟรีได้ที่ห้องออกบัตรโดยสารทุกสถานีค่ะ
อ่ะอันนี้แจ้งก่อนเพราะเมื่อวานนี้แจ้งไปว่ากรณีนึกว่าจะปิดเลย
อ่า
ตกลงเหลือเลนหนึ่ง
อ่า ยังมีการจราจรอยู่หนึ่งเลน
อ่ะรอท่านผู้ชมก่อนใจเย็นๆ